สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็มีเกม เกมสั้นๆ เกมหนึ่งนะคะ จะมาเล่นกันนะ เกมนี้มีชื่อว่า Midnight Shift นะคะ คือเกมนี้นะคะ เราจะได้รับบทเป็นรปภ.คนหนึ่งนะ ที่โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องมาอยู่กะดึกในคืนคืนหนึ่งนะคะ และเขาจะเจอเรื่องราวสยองขวัญอะไรบ้าง เราต้องไปดูกันค่ะ ไปเลย อ่า อันนี้ extended อะไรเนี่ย ส่วนขยายกับ original นี่คืออะไรล่ะคะ เอ่อ ออริโอ้ ไม่ได้กดเหรอ <laughs> อ่า โอเค เราเข้าเกมมาแล้วนะคะ อืม รื่น รื่นปรื้ด รื่นปรื้ด โอเค เราเป็นเรา กล้องลื่นมาก แต่แต่เดินช้าโคตร โอเค เราต้องค่อยๆสำรวจใช่ไหมเราเป็นกะดึกอะ อือฮะ เฮ้ย เอ้า บ้าจริงอะอยู่ดีไฟก็ดับนะคะ กะดึก อยู่ก็ลึกในซอยปริ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอ้จุดตรงนั้น จุดตรงนั้นคืออะไรเหรอคะ เราเป็นกะดึก อยู่ก็ลึกในซอยเปี่ยว โอเค ดูเหมือนจะมี เอกสารตรงนี้ตรงนั้นนะคะ เต็มไปหมดนะคะ เราสามารถหยิบได้หรือเปล่า อ่ะ มันไม่ใช่เอกสารกันเหรอ มันเป็นแค่เศษกระดาษน่ะ อือฮึ ดูเหมือน ดูเหมือนโกดังเลยนะ เสียงลมหวีดหวิว ปิวปิวปิ้ว เฮ้อ ไม่มีเอกสาร เป็นโกดัง workplace อือฮึ เป็นสถานที่ทำงานเหรอพวกเนี้ย อ่า นั่นเป็นลูกกุญแจน่ะ เราต้องไปเอากุญแจสินะ เฮ้ย โอ้โห ดูดู ดูเขาทำ หุ่นพวกนี้นี่ อืม ฮ่า ฮ่า เฮ้ย แล้วเกมนี้นี่เล่นกับความมืดมิดแบบนี้ได้เหรอคะ ทางออก แต่เราเป็น เป็นรปภ.นี่ เรามาทำงานไม่ใช่เหรอ เราคงไม่ต้องออกไปไหนใช่ไหมคะ อือฮึ แล้วกุญแจนี่เอาไปไขอะไรเหรอคะ ไขทางออกนี่เหรอ โทรศัพท์ โทรศัพท์ที่ไม่มีหูโทรศัพท์ เยี่ยม เยี่ยมไปเลยอ่ะ ไขออกจากนี่เหรอคะ แล้วข้างล่างนั่นอะไรคะ เฮ้ย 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 ไขประตูไม่ได้ไปถีบประตูพัง โอ้ย แล้วหุ่นพวกนี้นี่คืออะไรคะ มันเริ่มเหมือนมันจะมีลูกตาแล้วนะ คราวนี้มันไม่หายไปนะคะ เป็นรปภ.แล้วก็มาทำประตูพังอ่ะ บ้าจริงอ่ะ เอ๊ะ อ๋อ นึกว่า นึกว่าตันอ่ะ แล้วไปทางไหน เอ๊ะ เหมือนมีของอยู่ เก็บแล้วหายอีกไหม เฮ้ย เฮ้ย ไม่หาย น่ากลัวจัง เอ๊ะ แต่อันนี้มันหายไปปะคะ อืม น่ะน่ะน่ะ ไม่ตกใจหรอก เสียงจากไหนกันเนี่ย เราว่า เรายังอยู่ในโกดังแล้วเหรอ โกดังมากเลยอะ ตกใจเลยอะไอ้ไอ้นี่มันล้มเหรอคะ อันนี้ล้มสินะ จับได้ไหม เราเป็นรปภ.เราไม่สามารถจับจับอะไรได้เลยเหรอ แล้วนั่น นั่นอะไร <laughs> กะดึกอยู่ก็ลึกในซอยเปี่ยว โดดเดี่ยว ดึกอย่างนี้ไม่มีผู้คน เดินเข้าไปหัวใจจะหล่น ต้องคอยกังวลอยู่อย่างนี้ ทุกทีก็แย่เลย เฮ้ย อืม ฝนตกสินะ คราวนี้ประตู อ๋อ ประตูออกจากนี้ใช่ไหม โอเค นี่เราออกจากโกดังแล้วก็เข้าไปใน ที่ไหนกันนะ ซอกหลืบมืดมน อ๋อ โอเคเคเค ไม่กลัวหรอกเกมแบบนี้ เสียงบรรยากาศแบบหนักอึ้งมากเลยค่ะ แล้วข้าวของล้ม ระเนระนาดเลยนะ เออ ถ้าเป็น ถ้ามาทำงานแบบนี้จริงๆแล้วก็ รู้สึกถึงความซวยเลยค่ะ แล้วไอ้พวกนี้มันคืออะไรอ่ะ มันแท็กรางอะไรอะคะ หืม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  เสียงโทรศัพท์ฮะ เดี๋ยว เฮ้ยอ๋อเฮ้ย นี่มันไม่ใช่ชั้นวางของ ตอนแรกเรานึกว่ามันเป็นเชลฟ์นะ มันคือโต๊ะเหรอคะ โต๊ะตีลังกา แล้วนี่ก็คือรางไฟอะสิ นี่เราเดินอยู่บนฝ้าเหรอคะ ตีลังกากลับหัว เราต้องรับไหมอะโทรศัพท์ โอเค ฟังไม่ได้สับเลยอะคือ คือเรายังไม่ได้กดเลยนะเมื่อกี้ โอเค โอเค อาจจะไม่ต้องรับก็ได้นะ นี่เรา อ่ะ ปกติแล้วอะ โกดังอีกแล้วเหรอ อะไร เอา เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทุกคน เราว่าเราจำฉากนี้ได้นะ มันอยู่ใน Airbag นะคะ ฉากที่เราเกมเกมสั้นๆที่เราเคยเล่นไปเกมหนึ่งนะ Airbag เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีของตรงนี้ใช่ไหมล่ะ มีของตรงนี้ อ๋อ น่าจะเป็น developer คนเดียวกันหรือเปล่านะ เราไม่แน่ใจนะคะ อาจจะเป็น ทำทำเกมนี้ก่อนนะ แล้วก็ไปตัดทำมันนู้นสั้นๆนะคะ อ่า โอเค กุญแจมานี้ สองอัน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ <laughs> ใน ในอันนั้นไม่มีแบบนี้นะ ในอันนั้นไม่มีแบบนี้ ไม่ ไม่มาลอยอย่างนี้ โอเค ยังโอเคอยู่ ได้ได้ได้อ่าฮะ จิตแข็งไว้ จิตแข็ง เราจะต้องจิตแข็งเอาไว้ อ่าฮะ ไป เร็วมาก อืม อันนั้นเออแบบนั้นอาจจะเป็นแบบ ช่วงสั้นๆของ gameplay ในช่วงนี้หรือเปล่านะ อันนี้มันยาวกว่านะคะ บันไดเหรอ แล้วทำไมนี้ไม่เหมือนกันนะ โอ้โห เซอร์เรียวมากๆ นี่ นี่เราทำงานเป็นรปภ.แล้วเรามา เอ่ม มามุดท่ออะไรคะเนี่ย สนิมเหรอ ท่อสนิม โทรศัพท์อีกแล้วเหรอ อือฮึโหลดอะไรด้วยอะ ไม่ควร ไม่ควรไปจิ้มมันเลย เออ ท่อหมุน ท่อหมุนด้วยคุณพระ แล้วเข้าไปแล้วหมุนเลยปะ โอ้โห มึนงงกว่าเดิมเยอะ อืม โอ้โห เซอร์เรียวจัดจัด เอ๊ะ อันนี้เหมือนเราปีนขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้คือเราไม่ได้บังคับนะคะ ฮะ เราถูกหาม ขึ้นบนรถเข็น ไม่ใช่สิ รถนอนนะคะ เหมือนมีเสียงวัดเครื่องวัดชีพจรด้วยอะ จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ กะดึกอยู่ก็ลึกในซอยเปี่ยว จบแล้วนะคะ แค่นี้เหรอคะ ก็ เอาเป็นว่า ก็ มันเป็นเกมอินดี้นะคะ อินดี้สยองขวัญสั้นๆนะ ให้เราแบบเดินสำรวจอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไอ้กุญแจพวกนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราเก็บมาทำไมนะ ก็ แค่มาลองเล่นดูเฉยๆนะคะ สำหรับเกมที่มีภาพแล้วก็บรรยากาศ น่าขนลุกนะคะ รับบทเป็นรปภคนหนึ่งนะ มาเฝ้าโกดังร้างนะคะ ในกะดึกนั้นเขาได้พบเจอกับ มิติลี้ลับนะคะ แล้วก็เรื่องสยองขวัญมากมาย แล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็โดนหามส่งโรงพยาบาลไปนะ อาจจะแบบ สลบแล้วก็เข้ามิติลี้ลับไปอะ เราคิดว่าเขาน่าจะสลบตั้งแต่ตอนที่เปิดประตูบานแรกอะนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเกมหลอนๆ เกมสั้นๆ เกมอินดี้ เกมผีแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องMeowMeowTidGAMEเอาไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เออ เดี๋ยวนะคะ เราคิดว่ามันจะจบอะนะ แต่เมื่อกี้เราก็ลอง จิ้มหน้าจอไปมานะคะ คือ ปิดอัดไปแล้วนะ แล้วก็จิ้มหน้าจอแล้วมันก็เข้ามาในเกมอีกแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราเข้ามาคือเรามาโผล่ตรงนี้เลยนะ ตรงประตูบานแรกนะคะ แล้วก็ มีโน้ตอันนี้นะที่เขียนว่า go key นะคะ คืออะไรอ่ะ ตอนแรกมัน มัน มันไม่มีป่ะ แล้ว อันนี้คืออะไรคะ สีฟ้าๆเนี่ย กล้องเหรอ เอ๊ะ ทำไมเรามาโผล่ตรงนี้อ่ะ แล้วเราก็เปิดประตูนี้ไม่ได้แล้วค่ะ งง ยังไม่จบอีกเหรอ นึกว่าเกมสั้น อินดี้ มีอีกเหรอ เอ้า หืม แล้วก็มีหุ่น เกมมันยังไม่จบค่ะทุกคน ดูต่อนะ เออเราต้องหาโก อ๋อ นั่นไงโกคีแล้วก็มาไขประตูนี้ใช่ไหมหุ่นมันยืนอยู่อ่ะ อันนี้ เอ้ย นึกว่าจบอะ ไม่จบเหรอ มายืนข้างหลังไม่บอกเลยนะ อีหุ่นบ้า ไปไม่ได้ โอเค อือ เอ๊ะ ประตูนี้เหรอคะ ประตูนี้เหมือนกับประตูนั้นเลย แต่มันเปิดไม่ได้นะ อะไรคุณอะไร อะไร อะไรคุณอะไร วิ่งก็ไม่ได้ ขนลุกมากค่ะบอกเลย อี โอ้ยหุ่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ ไม่มีใครตามมาเนาะ ไปทางไหนดีเนี่ย กะดึกก็ลึกในซอยเปี่ยวจริง เฮ้ นี่ไงทางออก ออกไปเลย ออกไปเลยเด้อ มีโน้ตอีกแล้ว red key จ้า มายืนมองเลยจ้า red key ห้องนี้ เออ อืม เกมมันไม่ให้เราไปง่ายๆนะคะ ยอมใจมันร้าย จิตนิ่ง จิตนิ่ง ใจนิ่งไว้ ใจนิ่ง ใจนิ่งเอาไว้ เออ เขาวงกตอะไรเนี่ย เราจะหลงแล้วนะ นี่ไง red key ฮ่า หลับตาไม่กลัวหรอก หลับตาไว้ ไม่เห็นยา ไม่เห็นก็ไม่ตกใจ ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ เราแบบใจนิ่งไง มาดิ มาดิ ไม่ ไม่ นานนาน exit อยู่ตรงนี้ ฉันเห็น ฉันเห็น ไม่ ไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าใจนิ่ง ใจนิ่ง ใจนิ่งเว้ยใจนิ่งงั้นมายืนใกล้ๆอย่าอย่า อย่า อืม ใจนิ่งแหละ ดูมันดีมันแบบหุ่นมันขยับนะทุกคน แล้วก็ไปอุโมงค์ อุโมงค์แปลกๆอ๋อผ่านโกดังนั้นนี่ อุ้ย อ๋อแล้วก็เป็นคัตซีนนี้นะคะ อันนี้คือตอนแรกที่เราเข้ามาใช่ไหม ฮะ ฮะ อะไรหรอ อืม เอ ดูเหมือนเราจะ ออกจากโกดังมานะคะแล้วก็ขับรถออกไปอันนี้คือจบหรือยังคะ เดี๋ยวเราลองคลิกดูอีกรอบนะ อ่ะฮะ เฮ้ยยังไม่จบ หรือว่าจบแล้ววะ เอาละค่ะก็สรุปว่า จบแล้วนะ <laughs> อันนั้นแหละค่ะจบแล้วก็เป็นเกมผีสั้นๆนะถ้าเกิดว่าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย